ปืนใหญ่พระยาตานี ตำนาน ศรัทธา และความจริง ที่มาบทความโดย สมาพันธ์นักศึกษาเก่ามลายูอาหรับ ตอนที่สอง ช่างญี่ปุ่นในปัตตานี ร่องรอยจากทะเลตะวันออก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การเดินทางย้อนเวลากับเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ของปัตตานี วันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปพบกับตอนที่สอง ช่างญี่ปุ่นในปัตตานี ร่องรอยจากทะเลตะวันออก เรื่องราวของผู้คนที่ข้ามทะเลมา และทิ้งเงาไว้ในตำนานเมืองท่าคึกคักแห่งศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ค่ะ ในยุคนั้น ปัตตานีถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งพ่อค้าจากจีน ชวา อาหรับ และยุโรปที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย แต่ยังมีกลุ่มหนึ่งที่มักถูกลืมไป คือชาวญี่ปุ่น คริสเตียน ซึ่งต้องลี้ภัยจากการถูกปราบปรามในสมัยโชกุนโทกุงาวะ และเลือกมาตั้งรกรากในปัตตานี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่นรายงานของชาวดัชและอังกฤษ ระบุว่ามีชุมชนญี่ปุ่นจริงๆ บางคนเป็นทหารรับจ้าง บางคนเป็นช่างฝีมือ และจากจุดนี้เอง ตำนานเริ่มเล่าว่า ปืนใหญ่สีปัตตานีอาจเป็นฝีมือของช่างญี่ปุ่น ผู้ได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีปืนไฟ ทาเนงาชิมะ ที่แพร่เข้าญี่ปุ่นจากโปรตุเกส แล้วนำมาต่อยอดที่ปัตตานี ภาพที่เล่ากันต่อมาคือ มีช่างญี่ปุ่นคนหนึ่ง ได้เข้ารับใช้ราชินีแห่งปัตตานี เขาหล่อปืนใหญ่ขึ้นถึงสามกระบอก ด้วยเทคนิคที่แตกต่างจากเดิม ทั้งการเรียงลำกล้องอย่างพิถีพิถันดุจการตีดาบซามูไร และการผสมโลหะในสูตรลับเฉพาะตัว จนกลายเป็นปืนใหญ่ที่ทรงพลังเหลือเชื่อ แต่เมื่อกลับไปตรวจสอบหลักฐาน เราไม่พบชื่อของช่างญี่ปุ่นคนใดเลย ไม่ว่าจะในฮิกายัตปัตตานี หรือแม้แต่บันทึกของดัชและอังกฤษ สิ่งที่มีเพียงคือคำบรรยายว่า ปืนใหญ่ยักษ์ของเมืองปัตตานี เป็นปืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ใครคือผู้สร้าง ไม่มีใครเอ่ยถึง ตรงนี้เองที่กลายเป็นข้อถกเถียง ถ้ามีช่างญี่ปุ่นจริง ทำไมหลักฐานฝั่งญี่ปุ่นจึงเงียบ ทั้งที่เราทราบดีว่า ชาวญี่ปุ่นพลัดถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น มักมีบันทึกอยู่ไม่น้อย เช่นในกรุงศรีอยุธยา ดังนั้น ตำนานเรื่องช่างญี่ปุ่นจึงดูมีน้ำหนักน้อยกว่า เมื่อเทียบกับชื่อที่ปรากฏจริงในเอกสารท้องถิ่น อาจกล่าวได้ว่าเรื่องเล่านี้สะท้อนความพยายามของผู้คนที่จะอธิบาย ความแปลกใหม่ของปืนปัตตานี ด้วยการโยงไปหาคนต่างชาติ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำโลหะ แต่เมื่อพิจารณาทั้งหลักฐานและสามัญสำนึก มันน่าจะเป็นเพียงตำนานประกอบบรรยากาศ มากกว่าจะเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ตำนานนี้อาจไม่ทิ้งร่องรอยไว้ชัดเจน แต่กลับเปิดคำถามให้เราขุดค้นต่อไป ว่าแท้จริงแล้ว ใครกันแน่คือผู้สร้างปืนใหญ่ศรีปัตตานี และเหตุใดเรื่องเล่าจึงเดินทางมาไกลกว่าหลักฐานที่ยังเหลืออยู่ หรือบางทีความลับบางอย่างยังซ่อนอยู่ รอให้เราไปค้นหาต่อในตอนหน้า